ประวัติบรูโน่ กิมาไรส์เกิดเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน คศ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เป็นนักฟุตบอลชาวบราซิล ที่มีชื่อเสียงในตำแหน่งกองกลางตัวกลาง ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และทีมชาติบราซิล บรูโน่ กิมาไรส์เริ่มต้นเล่นฟุตบอลอาชีพกับทีมเล็กในบราซิล บรูโน่แจ้งเกิดกับสโมสรแอตเลติโกพาราเนนเซ่ในปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ พาทีมคว้าแชมป์โคปาซูดาเมริกาน่าในปี สองพันสิบแปด และโกปาดูบราซิลในปี สองพันสิบเก้า บรูโน่ กิมาไรส์เริ่มเป็นที่จับตามองของทีมในยุโรป และต่อมาเขาย้ายไปโอลิมปิกลียงในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ ค่าตัวประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโร เล่นได้อย่างโดดเด่นในลีกเอิง และในรายการยุโรปได้รับคำชมเรื่องวิสัยทัศน์ และความแข็งแกร่งในแดนกลาง บรูโน่ กิมาไรส์ย้ายมาเล่นให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในช่วงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสอง เขาได้เซ็นสัญญาจากทีมลียง และปัจจุบันกำลังค้าแข้งอยู่ในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์ค นอกจากนี้เขายังได้ต่อสัญญาใหม่กับนิวคาสเซิลจนถึงเดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบแปด ด้วย